สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เมนูง่ายๆทำได้ที่บ้านนะครับวันนี้ผมมาจ่ายตลาดนะครับนี่ครับแม่บ้านหยิบน่องไก่ติดสะโพกนะครับจำนวนสามน่องครับวันนี้เราจะทำแกงเขียวหวานไก่หน่อไม้กันครับเพื่อนๆล้างไก่สะอาดแล้วเราก็มาต้มหน่อไม้กันนะครับเพื่อนๆหน่อไม้นี้ผมซื้อแบบต้มมาแล้วนะครับจากตลาดแต่ผมมาต้มอีกครั้งหนึ่งเพื่อความมั่นใจครับ ทำกินกันเองก็ต้องสบายใจต้องสะอาดครับเพื่อนๆนี่ครับแม่บ้านเปิดไฟแครกเหมือนเช่นเดิมนะครับใส่น้ำมันไปหนึ่งช้อนโต๊ะเหมือนเดิมและนี่นะครับเป็นเครื่องแกงเขียวหวานครับสองช้อนโต๊ะแล้วก็เครื่องแกงพริกขั่วหนึ่งช้อนโต๊ะครับเพื่อนๆผมใช้ผสมกันนะครับสองต่อหนึ่งครับเพื่อนๆจากนี้แม่บ้านก็ทำการบี้บี้ครับเพื่อนๆคลุกเคล้าให้มันเข้ากันครับโอ้โหตลบอบอวนทั้งบ้านครับเพื่อนๆครับต้องมีจามกันบ้างครับนี่ครับเครื่องแกงผมใช้สองอย่างแบบนี้นะครับเพื่อนๆนี่ครับผสมกันเข้ากันแล้วนะครับจากนั้นนะครับเราค่อยๆเติมกะทิครับวันนี้ผมใช้เป็นกะทิกล่องสำเร็จรูปนะครับห้าร้อยมิลลิลิตรครับแต่เราเติมลงไปก่อนนิดหน่อยนะครับให้มันเข้ากับเนื้อพริกแกงที่เราทำไว้ครับเพื่อนๆจากนี้เราก็เติมเนื้อไก่ลงไปเลยครับหลังจากกะทิกับเครื่องแกงเราเข้าได้ที่แล้วคราวนี้แหละครับเราก็ผัดผัดผัดครับเพื่อนๆผัดจนไก่เริ่มสุกนะครับพอไก่เริ่มสุกเราก็เติมกะทิที่เหลือครับที่ผมบอกว่าใช้ห้าร้อยมิลลิลิตรนี่แหละครับเติมทั้งหมดลงไปเลยในตอนนี้ครับเพื่อนๆ เอาละครับจากนี้เราก็ผัดผัดครับแม่บ้านผัดผัดให้เข้ากันนะครับแต่เพื่อนๆสังเกตนะครับถ้าเกิดว่าน้ำกะทิมันข้นเกินไปเราค่อยๆเติมน้ำอุ่นสะอาดลงไปนะครับและนี่ครับแม่บ้านใช้เกลือประมาณปลายช้อนชานะครับไม่ต้องเยอะครับเดี๋ยวมันเค็มครับแล้วก็ตามด้วยน้ำตาลปี๊บหนึ่งช้อนโต๊ะครับเพื่อนๆได้สองอย่างนี้เราก็คนๆครับเพื่อนๆจากนั้นนะครับผมก็จะเติมซีอิ๊วขาวลงไปประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับเพื่อเพิ่มความหอมแล้วก็ต่อด้วยผงปรุงรสนะครับอีกหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับเพื่อนๆ เอาละครับพอเวลาคนคนคนเนื้อไก่เริ่มสุกแล้วเราก็เอาหน่อไม้ที่เราต้มสุกสะอาดแล้วเนี่ยครับใส่ลงไปเลยครับเพื่อนๆรับรองยังไงมันก็สุกอยู่แล้วครับเพราะเราต้มมาแล้วครับเพื่อนๆและนี่ครับเป็นโปรโมชั่นพิเศษครับผมได้เลือดจากตลาดสดมาครับก็เลยใส่เข้าไปครับเป็นออปชั่นเสริมครับใครชอบก็ใส่ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องนะครับเพื่อนๆ เป็นนั้นเรียบร้อยครับเมนูง่ายๆทำได้ที่บ้านวันนี้นะครับจากนั้นเราก็ใส่ใบโหระพาแล้วก็พริกสดของเราแล้วแต่ความชอบครับเพื่อนๆเป็นไงครับเมนูง่ายๆวันนี้เพื่อนๆน่าจะพอไปทำกันได้นะครับส่วนผสมก็ไม่ได้ยุ่งยากนะครับเพื่อนๆน่าจะหากันได้ในตลาดใกล้ๆบ้านครับ ครั้งถัดไปผมจะชักชวนเพื่อนๆทำเมนูง่ายๆแบบไหนติดตามกันไว้นะครับขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับการทำอาหารง่ายๆที่บ้านนะครับสวัสดีครับ